สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ สู่คู่สู่คนนะครับ พบกับผมนะครับ บ่าวย้อ Channel นะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มีแนวแซ่บๆนะครับพี่น้อง มาฝากมาต้อนพี่น้องคือเก่าครับผม เป็นตำบักถั่วครับพี่น้อง ตำบักถั่วเผ็ดๆ กินกับ เนี่ยพี่น้อง ไข่พี่น้อง ไข่งั่ว บ่าวย้อก็กินครั้งแรกครับอันนี้ มา มาพี่น้องมา เบรก 1 ชั่วโมงครับผม พลังข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้อง เฮ็ดโอวันเสาร์มื้อนี้ เอา บอกอะไรอะครับพี่น้อง มา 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 พลังข้าวเหนียวคือเก่าเลยนะครับผม ก่อนกินก็ฝากพี่น้องนะครับ กดไลค์ Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวย้อเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องหลายครับผม มา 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 โอ้ ตำบักถั่วนี่บ่ได้กินโดนเลยพี่น้อง ครั้งแรกพี่น้อง ไข่ โอ้ ไข่งั่ว ไข่งั่วเกาหลีพี่น้อง สั่งจากกูปังนะครับเนี่ย สั่งจากไอ้เพจนะครับ เพจเกาหลี มันก็คักอยู่แล้วเนาะ แซ่บอยู่พี่น้องเอ้ย บอกบ่ถืก มันคล้ายๆ หยัง โอ้ คักขนาดพี่น้อง บ่ได้กินเหิงละ คักอยู่พี่น้อง ไข่งั่ว แซ่บพี่น้องอ่ะ คักๆ เลยครับ แซ่บดีพี่น้อง เปื่อยๆ เลยพี่น้อง ไข่งั่ว ครั้งแรกพี่น้องเอ้ย คำใหญ่เลยพี่น้อง บ่าวย้อต้มแล้วก็เอาให้ พ่อใหญ่เกาหลีเบิ่งนะพี่น้อง โอ้ เพิ่นว่า โอ้ อันนี้พิซซ่า เพิ่นว่าแพง ไข่งั่ว แพงเพิ่นว่า คนเกาหลีเขาก็กินคือกันพี่น้อง แต่บ่รู้ว่าเขาเฮ็ดกินแบบใด เผ็ด เผ็ดพี่น้องเอ้ย เผ็ดกะแซ่บครับผม เผ็ดพี่น้องเอ้ย แซ่บ บ่ได้กินเหิงเลยครับ ตำบักถั่วนี่ พักเที่ยงพี่น้องเอ้ย เวลามันมีน้อยนะครับ เฮ็ดเมนูง่ายๆ พี่น้องเบิ่ง ตำบักถั่วกับต้มไข่งั่ว โอ้ แซ่บๆ พี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวย้อขอขอบคุณนะครับ พี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ ที่เข้ามารับชมบ่าวย้อ เข้ามาติดตามบ่าวย้อ ให้กำลังใจบ่าวย้อบ่ขาดสายนะครับ บ่าวย้อบ่มีหยังให้ดอกพี่น้อง นอกจากคำว่าขอบคุณ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็จากลาพี่จากลาน้องเพียงแค่นี้เด้อ สวัสดีครับ